ไม้นี้ดีไม่มีหลง
พอเราแชร์นะ อ่า
ไม้นี้ดีไม่มีหลง
อ่า เราลองกด STEAM four
อินโนเวเตอร์
สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชนหรือ เอ็น ไอ เอ ที่เรารู้จักกันดีนะครับ ปรบมือให้พี่ๆ เอ็น ไอ เอ หน่อยต่าง เราได้มองเห็นสำนักฟาร์มนะครับ นี่สถานีต่างๆนี่กับตัวนี่เป็นแคมปัสของเรานะครับ
จากรูปที่ขึ้นอยู่นะคะ ตอนนี้ให้เห็นนะคะว่าโครงการของ STEAM four Innovator เนี่ยมีโครงการอะไรกันบ้างนะคะ ที่แบบ เฮ้ยเจ๋งอ่ะอยากให้ทุกคนได้เข้าร่วมนะคะ เราสามารถเข้าร่วมได้ตั้งแต่น้องประถมศึกษาถึงอุดมศึกษากันเลยทีเดียว
STEAM โฟร์ นะครับ Innovator อ่า มา พี่ตา พี่แพท พี่เป็ดครับ เรามาค้นหาแฟนพันธุ์แท้เป็นสุดยอดเลย สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของกระบวนการ STEAM โฟร์ Innovator นะครับ ต้องรับทุกคนเข้ามามากๆฮะ แถวด้านล่างสุดเนี่ยเป็นสายระดับประถมศึกษา แถวกลางเนี่ยเป็นสายระดับมัธยมนะครับ แถวบนสุดเนี่ยเป็นพี่โตนะครับ สายอุดมศึกษามหาวิทยาลัย ไหนๆเมื่อกี้เราพูดคุยกันไปนิดนึงแล้ว
นี่คือคาขุนของเรา รอบชิงชนะเลิศสายสีน้ำตาลระดับประถม เริ่มต้นแล้วนะครับสองหนึ่งเริ่ม
การใช้ความรู้ความคิดสร้างสรรค์และก่อให้เกิดคุณค่านะครับ เราไปดูคะแนนข้อแรกกันก่อน เป็นยังไงกันบ้างครับ
สายนี้อันดับที่สามนะครับ คือน้องเป็นไทยครับปรบมือให้น้องเป็นไทยหน่อย อันดับที่สองนะครับ คือน้องโอวี่และแน่นอนครับ อันดับที่หนึ่งแชมป์แฟนพันธุ์แท้ STEAM four Innovator ของสายประถมศึกษาคือน้องฮิปโป เตรียมตัวไว้เลยนะครับ เมื่อกี้คะแนนนะ เราเห็นว่ามันพลิกได้ตลอดเวลาดังนั้น ตั้งสมาธิดีๆ มีโอกาสนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนาะหายใจนวัตกรรมเนาะเราต้องเข้าใจนะครับในศิลปะการออกแบบต่างๆ เพื่อให้ตรงใจกับลูกค้าของเรา เราจะเห็นว่ามีวงล้อมวงกลมสีเทาล้อมรอบอยู่ เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวนะครับ แรกมันเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนของแรกมันเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟดูคะแนนก่อน
เป้นั่นเอง
สายสีดำสองนะครับชัยวัฒน์ชวดชุมน้องบูมนะครับนะครับเท่านี้นะ
เริ่มเอ็นใช่ <chuckles>
อ่ะแนะนำตัวกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเลือกเลือกคำตอบที่ถูกที่สุด ใช้เวลาให้เต็มที่นะนี่พลังงานบางอย่างช่วยพวกเรา submit ส่งคำตอบเข้ามาด้วยนี่เลยหนุ่มหล่อของเรานะครับพร้อมกับท่าของเขาน้องฟรองก์นั่นเอง
STEAM four Innovator ลาไปก่อนนะครับ วันนี้ เอ็ม ซี ธนัทแล้วเจอกันใหม่ในงานหน้านะครับ STEAM four Innovator เตอร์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 